นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก นั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง ตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำวันนี้เธอได้รับคำสั่งจากคุณแม่ ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ เอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะ แล้วรีบไปรีบกลับ อย่าไปเที่ยวเล่นทะเลที่ไหนที่ไหนล่ะ อย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะ เข้าใจไหมลูก ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย บังเอิญก็มีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดงค่ะ มันจึงเข้าไปทักทายหวังจะจับเด็กหญิงทำเป็นอาหารมื้อเย็นนี้ สวัสดีจ้ะสาวน้อย มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวหรือจ๊ะ หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่า คิดอุบายหลอกล่อหวังจะจับคุณยายกับเธอเป็นเหยื่ออีกคนนั่นเองค่ะ แต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายเสียใจแย่เลย ฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มดีไหม หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อน แล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั่นเอง โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน จนลืมเวลา ลืมทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วจับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันเลยทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งของคุณแม่ ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านในทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางหน้าตาแปลกประหลาดประหลาดไปจากเดิม คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถามด้วยความสงสัย โอ้ยยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจะหลาน หมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะ ทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะ หนูน้อยหมวกแดงถามอีกครั้ง โอ้ยยายเจ็บคอ ไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจะหลาน หมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอคอกแคก <coughs> ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปาก คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถามแล้วค่อยๆเดินถอยออกมา เพราะเริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะ ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินยังไงล่ะ เจ้าหนูน้อย คราวนี้หมาป่าไม่แซงทำตัวใจดีอีกต่อไป พร้อมกระโจนตะครุบเจ้าหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยหมวกแดงนั้นดังไปถึงนายพรานสองหนุ่มที่กำลังเดินผ่านมาพอดี ปังปังปัง เสียงปืนดังขึ้นสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่า ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัยค่ะทุกคน หนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลถลายจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่เลยค่ะ ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะ แต่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับคำ พอคุณยายเห็นดังนั้นจึงยิ้มรับ แล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้กับนายพรานแทนคำขอบคุณ และทั้งสองก็พาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมอกของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ